ว่ากันว่ามีนักสู้เก่งตึงมือขนาดที่ถือแชมป์โลก สอง เส้นของรายการ ONE ได้ สองพันยี่สิบสาม มาโชว์ตัวก็ยังไม่แพ้ใคร ปัจจุบันคลิปนี้จึงไป research มาสรุปข้อมูลกองใหญ่เนี่ยให้สั้นและง่ายที่สุดให้ฟัง คนแรกนั้นเขาคือพี่ชายคนกลางของบ้านตระกูลลี ปัจจุบันแกมีอายุแค่ ยี่สิบห้า ปี แต่แกเล่นมีเข็มขัดแชมป์โลก MMA ไว้กับคนเดียวไว้ถึง สอง รุ่นไลท์เวทเวลเตอร์เวทคุณคริสเตียนลีเนี่ยแกฟาดไว้หมด น้ำหนักช่วง เจ็ดสิบเจ็ด โลเนี่ยครับ แกฟอร์มโหดหาคนนอนสู้ได้ยาก เวลาแกยืนสู้เนี่ยก็หมัดคมมากนะครับ แกมีความพลิ้วมีความใจถึง แต่เก่งจริงหรือไม่เก่งจริงเนี่ยแกก็เป็นหนึ่งในคนที่ชนะแชมป์เวิลด์กลางปี คนต่อมาก็พ่อยักษ์ใหญ่ใจดีครับอนาโตลีมาลีคิน หนักช่วงร้อยกว่าโลเนี่ยครับ มาอยู่ใน ONE สู้ไปทั้งสิ้นสถิติยังไม่แพ้ใคร เป็นหนึ่งในนักสู้ที่บอสใหญ่ให้การอวยว่าเป็นนักสู้ MMA รุ่นใหญ่ที่ดีที่สุดในดาวดวงนี้ ปัจจุบันแกมีเข็มขัดเส้นไลท์เฮฟวีเวทแล้วก็เฮฟวีเวทของ MMA คนที่ สาม ก็คือนักสู้แดนผู้ดีหล่อเท่ครับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ เป็นหนึ่งในคนที่ฟอร์มจัดได้เข็มขัดทั้ง สอง กติกาในปีนี้ช่วงน้ำหนัก หกสิบห้า โลนี่มีคนจองกระถินแกเยอะมาก สไตล์มวยยืนสู้ของแกเนี่ยก็คงไม่ต้องพากย์ไม่ต้องอธิบายเยอะ มีความแม่นมีความหนักมีความคมพร้อมเจอกับทุกคน ผลงานยืนสู้ในปีนี้ก็ทำให้แกมีทั้งเข็มขัดแบนตัมเวทคิกบ็อกซิ่งและมวยไทย ต่อกันไวๆครับ นักสู้เปอร์เซียอันตรายรีเกียนเออร์เซล รุ่น เจ็ดสิบเจ็ด โลเนี่ยเป็นเจ้าของสถิติ สอง belt นะครับ ทั้งคิกบ็อกซิ่งทั้งมวยไทย อายุ สามสิบ ปีรุ่นไลท์เวทอยู่ใน ONE ใหญ่เนี่ยยังไม่แพ้ใครทั้งนั้น รวมสถิติทั้งคิกบ็อกซิ่งทั้งมวยไทยเนี่ยพี่แกปั่นเอาไว้ สิบ ศูนย์และคนสุดท้ายที่ถือเข็มขัดแชมป์โลก สอง เส้นเนี่ยก็คือคุณโรมันเคลเคลียร์ปีนี้เนี่ยอายุแกเพิ่งจะ สามสิบสอง ปี น้ำหนัก ร้อยห้า โลแต่ยืนสู้แต่ละทีนะครับ อย่างกับคนที่มีน้ำหนักแค่ช่วง เจ็ดสิบแปดสิบ นักสู้ที่มีความถ่อมตนมีความดิบแล้วก็สุภาพในเวลาเดียวกัน ปัจจุบันแกเป็นคนที่นั่งในบัลลังก์ที่แทบจะไม่เสียโอกาสให้กับใคร ถือไลท์เฮฟวีเวทคิกบ็อกซิ่งไลท์เฮฟวีเวทมวยไทยไว้ที่คนคนเดียว ทั้งหมด ห้า คนที่เล่ามาเนี่ยก็คือเหล่าราชาจอมเฟี้ยวที่รั้งเข็มขัดไว้ที่คนเดียวทั้งสองเส้น ถ้าสังเกตกันเน้นๆนี่นะครับ จะเห็นว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีสไตล์เป็นของตัวเอง เป็นแนวผสมผสานก็ผสมผสานไปเลย ถ้าเป็นแนวยืนสู้ก็ยืนสู้ไปเลย มีคนเดียวนะครับที่ปีนี้อุบัติเหตุไม่ได้เคยมาโชว์ตัวก็คือคริสเตียนลีสรุปสั้นๆในขวบปีนี้มีคนที่ถือเข็มขัดราชาอยู่เนี่ยทั้งหมด ห้า คน ชอบมวยสายทนชอบมวยสายพลิ้วคนไหนเนี่ยอยากให้มาคอมเมนต์สองอันดับใน ห้า คนเนี่ยไว้ข้างล่างในคอมเมนต์นะครับผมฝากไว้ก่อนคนแรกเลยผมเนี่ยชอบโรมันเคลเคลียร์แล้วก็อนาโตลีมาลิคิน